สุนัขเยอรมันเชฟเพิร์ดธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง หลังจากกินยาเม็ดสีแดงที่คุณให้เขา ในวินาทีถัดมาเขาก็กลายเป็นสัตว์วิเศษที่ดุร้าย เพราะว่าเขากินยาเม็ดเลือดที่คุณทำขึ้นเอง ซึ่งทำจากเลือดของสัตว์ดุร้าย สิบแปด ชนิด รวมกับสมุนไพรจีนที่มีค่าหลายชนิด เพียงแค่ สิบถึงสิบห้า วัน ก็สามารถทำให้ร่างกายของมังกรดำก้าวเข้าสู่ช่วงฝึกชีได้ แต่ที่คุณทำสิ่งเหล่านี้ เป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ เมื่อคืนนี้ คุณกำลังอยู่ที่บ้านและเล่นเกม Honor of Kings
Jiang Tang Xu Shuyan.
ทันใดนั้นก็มีเสียงคนส่งของนอกประตูพูดว่าสวัสดีครับ บริการส่งอาหารถึงบ้าน ฟังแล้วก็สะดุ้ง ทำไมตอนนี้บริการส่งอาหารถึงบ้านเข้ามาได้ หมู่บ้านเราไม่ให้เข้ามาไม่ใช่หรือ คุณขมวดคิ้ว เพราะคุณได้ยินเสียงของอีกฝ่าย ที่มีกลิ่นอายของความรุนแรงแฝงอยู่ พอดีเกมนี้จบลง คุณลุกขึ้นยืนพร้อมกับยิ้มและพูดว่าฉันจะไปเอามาเอง พวกเธอรออยู่ที่นี่นะ คุณเปิดประตูใหญ่ เห็นพนักงานส่งอาหารที่สวมชุดสีฟ้ายืนอยู่ข้างนอก เขากำลังยืนก้มหน้าอยู่ ขณะที่เขายื่นถังไก่ทอดสองถังให้คุณ มรดกของคุณ นิ้วทั้งห้าของมือขวาของเขากลายเป็นรูปฝ่ามือทันที มันพุ่งมาที่คอของคุณ เร็วเหมือนสายฟ้า แต่สิ่งที่อีกฝ่ายไม่คาดคิดคือ คุณจับอุ้งเท้าหมาป่าของเขาได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นคุณเพียงแค่ขยับเบาๆ ได้ยินเสียงกรอบแกรบดังขึ้น มือของพนักงานส่งอาหารหักทันที เขาทำหน้าเจ็บปวดและกำลังจะร้องโอดโอย และคุณก็ทำได้รวดเร็ว คุณใช้นิ้วจิ้มไปที่จุดที่ทำให้เขาพูดไม่ได้ที่หน้าอกของเขา ทำให้เขาออกเสียงไม่ได้ นี่คือเสียงของเจียงถังที่รำคาญในห้องนั่งเล่น ฉันบอกว่า พี่ใหญ่ อาหารนอกบ้านยังไม่มาหรอ ฉันจะหิวตายแล้ว คุณต้องถือถังครอบครัวสองถังไว้ โยนลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่น พวกคุณกินก่อนนะ ฉันจะออกไปสูบบุหรี่สักหน่อย มาถึงหน้าประตู คุณถือคนส่งอาหารที่ถูกสะกด แอบมาที่หลังบ้าน หาจอบจากห้องเก็บของ แล้วเริ่มขุดดินทำหลุม ใบหน้าของมือสังหารเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง จิตใจของเขาก็พังทลายจนถึงที่สุด เขาเป็นมือสังหารระดับสูงจากบลัดเบลด แทเวิร์น นักเต้นภายในที่ถูกฝังทั้งเป็น พระเยซู พระเจ้า พระพุทธเจ้า พระแม่มารีไม่ว่าใครก็ตาม ช่วยด้วยสองสามนาทีต่อมา เสียมถูกนำกลับไปเก็บในห้องเก็บของ เธอพูดออกมาโดยไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดี ถ้าเกิดฉันไม่อยู่ มีมือสังหารบุกเข้ามาละจะทำยังไง ก่อนหน้านี้ที่กลัวเรื่องยุ่งยากก็เพราะกลัวเรื่องนี้ เธอเดินไปที่ลานบ้านใช้เท้าสำรวจดิน ในขณะที่คิดว่าแม้ฉันจะไม่ชอบสุหยาน แต่เธอก็เป็นลูกสาวของเฉียวอี แล้วก็ยังมีเสี่ยวถังอีก ขณะนั้นคุณก็บังเอิญเห็นมังกรดำที่กำลังตัวสั่นด้วยความกลัว ในใจก็เกิดความคิดขึ้นมา วันถัดมาคุณก็ได้ใช้ช่องทางของหวังอินฮวา เพื่อได้มาซึ่งสมุนไพรที่ต้องการ ในเวลาต่อมา ทุกวันคุณจะผสมเม็ดยาสีแดงลึกลับ ลงในอาหารสุนัข เฮยหลงหลังจากกินเสร็จก็รู้สึกร้อนรุ่มอย่างมาก พลังร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ไม่นานซูซูเหยียนและเจียงถังก็พบกับความตกใจ เฮยหลงที่ปกติเป็นคนเรียบร้อยกลับเริ่มทำลายข้าวของในบ้าน เริ่มแรกก็แค่กัดโซฟาและแทะเปลือกไม้ ต่อมาก็พัฒนามาเป็นกัดทีวีกัดตู้เย็นแม้แต่กำแพงคอนกรีตก็ยังขุดเป็นรูใหญ่นี่ทำให้เพื่อนสนิททั้งสองตกใจมากพวกเขากำลังลังเลว่าจะส่งมังกรดำไปหรือไม่ก็ปรากฏตัวขึ้นแปลกแต่จริงมังกรดำไม่กล้าแสดงอำนาจต่อหน้าคุณไม่ต้องพูดถึงการทำลายบ้านแม้แต่การหายใจแรงๆก็ไม่กล้าขณะนั้นคุณคิดในใจทั้งจังหวัดชิงโจวดูเหมือนจะมีอาจารย์เพียงคนเดียวถ้าสุนัขของฉันสามารถเข้าสู่ช่วงฝึกพลังได้คงจะทำให้คนนับไม่ถ้วนตายด้วยความตกใจบ่ายวันนั้นในห้องเรียนสุหวานหวานมาหาคุณด้วยความยินดีบอกว่าแผงชานมของเธอกำลังจะเปิดแล้วไม่รู้ทำไมกองทุนธุรกิจในละครก็อนุมัติให้เขาแล้วหลังจากฟังแล้วคุณก็ยิ้มคิดในใจว่าผู้อำนวยการหลี่ทำงานได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพก็หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจตอนนั้นฉันดื่มชานมฟรีใช่ไหมแน่นอนไม่ต้องจ่ายคุณอยากดื่มเท่าไหร่ก็ได้โอเคนี่เป็นคำพูดของคุณนะหลังจากฟังแล้วสุหวานหวานรู้สึกได้ทันทีว่ามีลางร้ายเพราะว่าคนนี้มีปริมาณการกินที่มากผิดปกติไปกันเถอะบ่ายนี้ไม่มีเรียนไปบ้านคุณกินอะไรกันหน่อยคุณและสุหวานหวานมาถึงร้านอาหารของเขาลีเหมยังคงต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นมองคุณเหมือนแม่ยายมองลูกเขยทองคำด้วยสายตาแบบนั้นคุณเลือกที่จะเพิกเฉยอ่านนิยายไปกินข้าวไปพอดีช่วงนั้นผู้ชายคนหนึ่งที่เมาเข้ามาในร้านเขามาที่เคาน์เตอร์พูดด้วยน้ำเสียงหนักหนาว่าเอาเงินมาให้ฉันสีหน้าของหลี่เหมยเปลี่ยนไปซูไห่เฉาคุณกลับมาได้ยังไงซูไห่เฉาแม้ว่าจะเมาเละแต่สายตาก็แหลมคมพบว่าเมียของตัวเองกำลังมองไปที่เย่ฟานเป็นระยะเขาก็โกรธจัดทันทีเสียงดังโครมเขากลายเป็นเทพแห่งการกวาดโต๊ะทำลายทุกอย่างบนเคาน์เตอร์เห็นเช่นนั้นหลี่เหมยทั้งโกรธทั้งหมดใจร้องว่าบ้าไปแล้วซูหวานหวานก็ได้ยินเสียงรีบวิ่งมาจากครัวหลังยืนขวางหน้าหลี่เหมยทำอะไรนะอย่าแตะต้องแม่ฉันเห็นท่าทีของแม่ลูกทั้งสองไม่ดีซูไห่เฉาโกรธมากขึ้นเขาถีบโต๊ะจนล้มแล้วตะโกนใส่ลูกค้าในร้านว่าดูอะไรกันออกไปให้หมดลูกค้าหลายสิบคนทิ้งเงินค่าอาหารแล้วรีบออกไปสมัยนี้ใครจะไปยุ่งกับคนบ้าแต่ทุกคนออกไปหมดแล้วมีเพียงคุณเท่านั้นที่ยังนั่งกินอย่างสบายใจซูไห่เฉาเดินมาหาคุณพร้อมกับด่าทอตะโกนว่าคุณหูหนวกหรือไงลีเหม่งรีบวิ่งมาที่นี่ยืนขวางหน้าคุณคุณบ้าไปแล้วหรือไงฮ่าฮ่าลีเหม่งคุณคงสนใจผู้ชายคนนี้แน่เลยลีเหม่งได้ยินแล้วโมโหจนมึนหัวแทบจะล้มลงไปในทันทีตอนนั้นคุณลุกขึ้นยืนโดยไม่พูดอะไรเลยก็ให้ซูไห่เฉาได้รับหมัดหนึ่งทำให้เขาถูกเหวี่ยงออกไปชนเข้ากับตู้เย็นอย่างแรงหลังจากนั้นไม่นานลีเหมยก็ยังไม่กล้าทำใจจึงช่วยซูไห่เฉาลุกขึ้นจากพื้นตลอดกระบวนการนี้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความผิดหวังซูไห่เฉาโดนตีจนกลายเป็นคนขี้กลัวไม่กล้าทำตัวเกะกะต่อหน้าภรรยาและลูกสาวอีกที่รักช่วยฉันทีฉันสาบานว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วห้าหมื่นที่รักให้ฉันอีกห้าหมื่นเหรียญคนเก็บหนี้อยู่ข้างนอกแล้วถ้าวันนี้ฉันไม่มีเงินให้พวกเขาพวกเขาจะตัดมือฉันไปข้างหนึ่งแน่ลีเหมยร้องไห้และส่ายหัวไม่หยุดถ้าอย่างนั้นก็ตัดเลยถ้ามันทำให้คุณเลิกพนันได้ ฉันยอมให้ตัดมือฉันเองคุณรู้สึกแปลกๆอยู่ข้างๆหลังจากที่ไปเซียวตายหวังอินฮวาควรจะยกหนี้ให้ครอบครัวสู่เพราะเห็นแก่คุณไม่ใช่เหรอในตอนนั้นเองกลุ่มอันธพาลที่ดูน่ากลัวเดินเข้ามาในร้านอาหารเล็กๆหัวหน้ากลุ่มเป็นคนที่สวมเสื้อหนังสีดำและมีทรงผมแบบแอโรเฮดซูไห่เชาเดินตรงไปหาเขาทันทีและร้องขออย่างสิ้นหวังพี่เสี่ยวเหวยโปรดให้เวลาผมอีกสักวันหนึ่งภรรยาผมมีเงินผมจะคุยกับเธอคืนนี้เขาต้องช่วยฉันแน่ๆให้ฉันเตะหัวเขาออกไปเตะซูไห่เชาให้หลุดไปเหมือนที่เราสี่ไห่ปังเปิดสถานสงเคราะห์เด็กให้เวลาคุณไปกี่วันแล้วไม่รู้ตัวเหรอตอนนี้เขามองขึ้นมาและเห็นลีเหมยกับลูกสาวของเธอเขาก็เปลี่ยนทันทียิ้มแล้วพูดว่าไม่อย่างนั้นให้ภรรยาหรือลูกสาวของคุณมาอยู่กับฉันสักหน่อยงั้นฉันจะผ่อนปรนให้คุณอีกเจ็ดวันเป็นไงได้ยินดังนั้นซูไห่เชาเหมือนสุนัขคลานออกมาจากใต้โต๊ะและกอดขาของซีเหวยขอร้องอย่าทำร้ายฉันเลยนอกจากนี้ฉันยอมทำทุกอย่างให้คุณบางคนรำคาญเสียงจึงพูดขึ้นว่าเฮฉันพูดว่าพวกคุณจะให้ฉันกินข้าวเงียบๆได้ไหมร้านอาหารเงียบกริบในทันทีพวกอันธพาลมองมาที่คุณที่เป็นหนุ่มน้อยด้วยความประหลาดใจไม่นานนักรุ่นน้องคนหนึ่งก็ตื่นขึ้นชี้มาที่คุณแล้วด่าที่นี่ไม่มีสิทธิ์ให้คุณพูดหรอกรีบๆออกไปไม่งั้นฉันจะฆ่าแกแกขี้เกียจจะลงมือและก็กลัวว่าตัวเองจะควบคุมแรงไม่ได้แล้วจะทำร้านพังยับเยินอีกเลยโทรหาหวังอินฮวาเฮ้ยส่งคนมาที่ร้านอาหารหลีเหมยหน่อยมีพวกไม่รู้ดีมาช่วยจัดการให้หน่อยพวกอันธพาลได้ยินก็หัวเราะเด็กนี่ทำเป็นเก่งนะจุดบุหรี่อย่างละเอียดยิ้มเยาะมองคุณไม่เคยได้ยินเรื่องยากฉันเป็นคนของสี่ไหคุณไม่ได้สนใจเขาพี่เสี่ยวกำลังพูดกับคุณอยู่นะคุณหูหนวกหรือไงลูกน้องคนหนึ่งทำท่าจะลงมือเสี่ยยิ้มแล้วห้ามเขาไว้ให้เขาเรียกคนมาฉันจะดูว่าเขามีความสามารถแค่ไหนนักเรียนที่เรียกมาคงจะเป็นนักเรียนเหมือนกันมั้งห้าห้าโรงแรมหมิงจวนอยู่ไม่ไกลจากร้านอาหารหลี่เหมยพวกอันธพาลกว่าสามสิบคนนำโดยหวังอินฮวามาถึงอย่างรวดเร็วเฉินจือหลางและเฉินจือเป่าพี่น้องคู่นี้วิ่งนำหน้าสุดแต่ละคนถือดาบใหญ่เปิดม่านประตูแล้วก็พุ่งเข้ามาสมาชิกแก๊งซื่อไห่กำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ในร้านเมื่อเห็นกลุ่มคนหน้าดุๆเหล่านี้ถือมีดเข้ามาบุหรี่ในมือตกไปสามมวนทันทีหวังอินฮวาพาพวกน้องๆตามมาทันทีพวกเขาทุกคนโค้งคำนับคุณพร้อมกันว่าพี่ฟานคุณโบกมือพูดว่าพาพวกเขาไปจัดการข้างหลังเถอะหลังจากได้ยินคำสั่งหวังอินฮวารีบนำไปที่ถนนหลังไม่นานนักคนกลุ่มเล็กๆก็ถูกจับไปบางครั้งเสียงร้องโหยหวนจากทิศทางของห้องครัวก็ดังขึ้นมาทำให้ซูไห่เชาไม่กล้าพูดอะไรเลยเขากลืนน้ำลายถามเบาๆว่าภรรยาเขาเป็นใครกันแน่เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของหวานหวานชื่อเย่ฟานเร็วมากข่าวที่พวกเขาทำให้พังลงก็แพร่ไปถึงหูของหัวหน้าแก๊งสี่ห่วงแค่โทรศัพท์เดียวก็สามารถเรียกคนจากแก๊งสว่านเย่มาทั้งหมดได้หูสี่ห่วงของฉันอยากจะดูว่าคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรหัวหน้าผมว่าไม่ต้องไปสนใจมันแล้วดีกว่า พวกแก๊งน้ำเดือนนี้เราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันหรอกแค่สองเดือนเองเรามีพี่น้องสิบคนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วค่ารักษาพยาบาลแต่ละวันก็หลายหมื่นบาทเออเปล่านี่เรื่องที่เธอต้องพูดหรือเฮ้ยผมก็สงสัยเหมือนกันพวกขยะจากแก๊งน้ำเดือนนี้ทำไมอยู่ดีๆก็เก่งขึ้นมาได้ขนาดนี้แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองพลังจะเพิ่มขึ้นได้เหรอหัวหน้าพี่น้องเฉินจือเป่าและเฉินจือหลางก่อนหน้านี้คนเดียวก็สามารถจัดการคนได้เป็นสิบสิบฉันสงสัยว่ากลุ่มคนของแก๊งซีเยวะต่างก็ได้รับเซรั่ม super soldier กลายเป็นกัปตันอเมริกาทั้งหมดแล้วหูซื่อไหมองเขาทางเฉียงแล้วพูดว่านายดูมาเวนมากไปแล้วไหมในตอนนั้นเองเออเผาได้รับโทรศัพท์สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นดีใจทันทีหัวหน้าเรารู้แล้วว่าใครเป็นเจ้านายเบื้องหลังของกลุ่มสุเยเวเราใช้เงิน หนึ่งแสนติดสินบนสมาชิกของกลุ่มสุเยเวเขาส่งข้อมูลของคนนั้นมาให้เราแล้วอูซื่อไห่รับมือถือมาด้วยความหวังแต่เมื่อมองดูแล้วเกือบจะตายด้วยความโกรธเย่ฟานชั้นคลินิกสองคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฉินโจวเออเผาแกโง่จริงๆใช้เงินไปหนึ่งแสนยังโดนหลอกอีกเออเผาดูเหมือนเตรียมตัวไว้แล้วเขารีบอธิบายว่าผู้นำอย่าเพิ่งโกรธฉันเพิ่งถามเจิ้งหยางไปว่าเขาเคยถูกเด็กคนนี้ต้มมาก่อนแน่ใจได้ว่าเป็นเขาแน่ๆนักศึกษาคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ไม่อย่างนั้นเราจับเขามาถามก่อนดีไหมหูซื่อไห่ครุ่นคิดสักพักแล้วพูดว่าดีคุณเดินทางพาเด็กคนนี้มาที่นี่ข้าจะถามเองเขามีความสัมพันธ์อะไรกับหวังอินฮวาวันรุ่งขึ้นเป็นวันเปิดร้านชานมของสุหวานหวานเนื่องจากเป็นโครงการที่โรงเรียนสนับสนุนจึงเปิดที่ทางเข้าถนนการค้าในโรงเรียนคุณเตรียมตัวไปร่วมสนับสนุนแต่เพิ่งออกจากประตูโรงเรียนทันใดนั้นมีคนสิบกว่าคนตามมาข้างหลังหัวหน้าคือเอ้อเผารองหัวหน้าของแก๊งสี่ห่วงเขาชี้ไปที่จมูกของคุณแล้วถามว่าคุณคือเย่ฟานคุณถามอย่างสงบว่าต้องการอะไรเอ้อเผาทำหน้ายิ้มหัวหน้าของเราขอเชิญคุณไปดื่มด้วยให้เกียรติหน่อยนะเพื่อนเย่ฟานคุณตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าพาฉันไปเลยเมื่อได้ยินดังนั้นเอ้อเผาทำหน้าตกใจเธอไม่ถามเลยเหรอว่าหัวหน้าเราคือใครเธอดูไม่พอใจพูดเยอะแยะทำไมไปหรือไม่ไปเร็วๆเลยรถตู้หลายคันวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วพาเธอออกจากโรงเรียนเธออยู่ในรถอย่างสงบแม้กระทั่งหยิบมันฝรั่งทอดกินสี่สิบกว่านาทีต่อมาคุณถูกพาตัวไปที่บาชามนี่เป็นดินแดนของแก๊งซีไห่ระหว่างทางที่คุณเดินผ่านมีชายหนุ่มร่ำรวยคนหนึ่งนั่งอยู่เขาชื่อฉินฟานเป็นหนึ่งในเจ็ดหนุ่มแห่งปินไห่สองเดือนก่อนเขาถูกส่งมาจากปินไห่โดยลูกชายตระกูลเจ้าเพื่อตามหาสิ่งที่ไม่มีตัวตนฉินฟานถือกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นบ่นว่าแม่ของมันให้ฉันมาแค่ภาพสเก็ตยังไม่รู้ว่าจะแม่นหรือเปล่าให้ฉันหายังไงได้นี่มันเหมือนหาหลุมดำในทะเลเลยดูแลฉันได้ดีจริงๆคุณถูกพาไปยังห้อง วี ไอ พี สุดพิเศษหูซื่อไห่เห็นคุณยังทักทายอย่างสุภาพว่าเย่ฟานนักเรียนมาเชิญนั่งคุณนั่งลงบนโซฟาอย่างสบายๆพร้อมกับวางมันฝรั่งทอดที่ยังกินไม่หมดไว้บนโต๊ะกาแฟ พูดมาเถิดต้องการอะไรจากฉันเดินทางมานี้คงกระหายน้ำแล้วใช่ไหมมาดื่มเหล้าก่อนดื่มเสร็จแล้วเราค่อยคุยกันคุณตอบกลับไปอย่างรำคาญว่ามีอะไรก็พูดมาเลยประโยคนี้ทำให้พนักงานเสิร์ฟที่กำลังจะเทเหล้าตกใจไม่น้อยเออเผาที่อยู่ข้างๆกำลังจะระเบิดอารมณ์แต่ถูกหูซือไห่ขัดไว้เขาใช้นิ้วสองนิ้วค่อยๆดันแก้วเหล้ามาหาคุณพี่ฟ้านมีน้องๆและน้องสาวอยู่ที่นี่มากมายช่วยให้หน้ากันหน่อยได้ไหมได้สิคุณหยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็สาดเหล้าลงไปที่หน้าของหูซือไห่บรรดาน้องๆทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างก็โกรธจัดมองไปที่หูซือไห่ด้วยท่าทีพร้อมจะลงมือเขาลูบหน้าที่เปื้อนเหล้าแล้วก็หัวเราะออกมาดังๆฮ่าฮ่าดีไม่แปลกใจที่คุณเป็นหัวหน้าข้างหลังของกลุ่มสุเยเว่เขามีความกล้าหาญเขาเห็นถุงมันฝรั่งทอดบนโต๊ะกาแฟหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นและเริ่มกินทันทีคุณรู้สึกไม่สบายใจทันทีนี่มันมันฝรั่งทอดเห็ดอันล้ำค่าของคุณแต่เห็นหูซื่อใหญ่กินอย่างอร็ดอร่อยคุณก็ไม่กล้าที่จะหยุดเขาหูซื่อใหญ่กินไปและพูดถึงกลุ่มซื่อใหญ่การต่อสู้กับกลุ่มสุเยเว่ทุกวันแบบนี้จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียหายและเปิดโอกาสให้กลุ่มอื่นเข้ามาแทรกแซงคุณส่ายหัวฉันไม่ใช่หัวหน้าของกลุ่มสุเยเว่คุณควรไปหาอินหวาอย่ามายุ่งกับฉันเลยพี่ฟานอินหวาเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอจะมีความสามารถอะไรที่จะบริหารกลุ่มสุเยเว่ที่ใหญ่โตขนาดนี้ได้ฉันมีข้อเสนอไม่รู้ว่าถ้าเรารวมแก๊งทั้งสองเข้าด้วยกันฉันอายุมากกว่าเลยขอเป็นหัวหน้าใหญ่เธอเป็นรองหัวหน้าละกันในขณะที่พูดเรื่องนี้เขาก็มองลงไปที่ห่อมันฝรั่งทอดที่อยู่ตรงหน้าคิดในใจว่ามันฝรั่งทอดยี่ห้อไหนอร่อยขนาดนี้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆนี้ทำให้อดใจไม่ไหวจริงๆทันใดนั้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็พุ่งขึ้นมาจากท้องของเขาหูซื่อไห่ทนไม่ได้และสวมหน้ากากแห่งความเจ็บปวดจับท้องและคร่ำครวญเอนตัวลงบนโซฟาเออเผาวิ่งเข้ามาถามว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่เป็นอะไรไปหูซื่อไห่ชี้ไปที่มันฝรั่งทอดในมือใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำมีพิษอะไรนะซานเป่าหยุดชั่วครู่คว้าถุงมันฝรั่งทอดอย่างรวดเร็วจ้องมองคุณอย่างโกรธเกรี้ยวเย่คุณไม่มีความเป็นนักสู้เลยคุณวางยาพิษของว่างกินได้ตามใจชอบแต่คำพูดไม่ควรพูดตามใจชอบหลังจากพูดจบคุณก็ยื่นมือไปรับถุงเขาก็เริ่มกินต่อหน้าทุกคนทุกคนตกใจลองคิดดูดีๆมันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะใส่ยาพิษในมันฝรั่งทอดแต่หูซื่อไห่ไม่รอดจนถึงรถพยาบาลมาเขาอาเจียนเป็นฟองและเสียชีวิตเออเป้ากอดร่างที่เขียวคล้ำของหัวหน้าร้องไห้และตะโกนว่าฆ่าเขาให้ตายในห้องรับรองที่กว้างขวางเสียงตะโกนและเสียงต่อสู้ก็ดังขึ้นทันทีปรากฏว่าสถานการณ์ในวันนี้คือการจัดงานเลี้ยงหงเหมินสมาชิกของกลุ่มสี่ทะเลได้เตรียมอาวุธไว้แล้วพวกเขาถือมีดคนละเล่มและวิ่งเข้าหาโดยไม่สนใจชีวิตเมื่อเห็นเช่นนั้นคุณก็หัวเราะเยาะกลุ่มมดเล็กๆแค่มีดธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเมื่อคุณใช้มือเดียวจับมันก็กลายเป็นเหล็กทันทีแล้วคุณก็โบกแขนกลุ่มคนก็ลอยออกไปเหมือนการซ้อนตัวไม่นานนักพื้นก็เต็มไปด้วยสมาชิกของแก๊งซีให้แปดมิลลิลิตรผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวผู้ใหญ่ของแก๊งตะโกนว่าเขาเป็นนักเต้นเออเผาก็หยุดชะงักแล้วก็เขาดึงปืนพกบราวนิงสีดำออกมาจากเอวจะเป็นนักเต้นก็แล้วไงฉันก็ยิงเธอตายได้เหมือนกันเสียงปังดังขึ้นเขาลั่นไกปืนเล็งไปที่ขมับของคุณแต่ในชั่วพริบตาคุณก็เคลื่อนไหว คุณใช้สองนิ้วปัดไปที่ขมับและจับกระสุนไว้ได้อย่างง่ายดายทุกคนต่างตกใจจนส่งเสียงแปลกประหลาดและต่างก็นึกถึงตัวละครในหนังคนหนึ่งวิชามวยในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เร็วเกินไปที่จะทำลายได้ราชาฆาตกรสุดยอดฮั่วหยุนเซียเซินเอ้อเผ่าถือปืนพกใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อคุณคุณเป็นคนหรือปีศาจคุณไม่ตอบแต่กลับดีดนิ้วกระสุนก็พุ่งกลับไปด้วยความเร็วสองเท่าของเดิมเสียงเบาๆดังขึ้นกระสุนนั้นก็พุ่งเข้าที่หน้าผากของเอ้อเป่าในขณะนั้นประตูห้องถูกเตะเปิดจากด้านนอกกลุ่มคนก็ทยอยกันเข้ามาเมื่อเห็นหน้าของหวังอินฮวาและพี่น้องตระกูลเฉินแล้วคุณผ่อนหายใจเบาๆโชคดีที่ไม่ใช่คนอื่นไม่อย่างนั้นจะต้องเสียพลังเวทมนต์ในการใช้คาถาลบความทรงจำหวังอินฮวาเข้ามาอย่างรวดเร็วเห็นความวุ่นวายในห้องก็หยุดนิ่งพี่หมาป่าคุณไม่เป็นไรใช่ไหมที่นี่ไม่มีเรื่องของฉันแล้วพวกคุณจัดการหน่อยฉันไปก่อนนะพูดจบคุณก็จากไปอย่างสง่างามหวังอินฮวาเห็นหัวหน้าและรองหัวหน้าของแก๊งซื่อไห่รีบสั่งให้คนไปตรวจสอบสถานการณ์ไม่นานเสียงสั่นของลูกน้องก็ดังขึ้นพี่สาวอินฮวาทั้งสองคนไม่มีลมหายใจแล้วหลังจากได้ยินข่าวหวังอินฮวารู้สึกสมองขาดออกซิเจนเธอนั่งลงบนโซฟาอย่างหมดแรงกลุ่มซื่อไห่ปังก็จบลงเช่นนี้ตั้งแต่คืนธรรมดาธรรมดาคืนนี้หนึ่งในแก๊งใหญ่ของเขตตะวันตกซื่อไห่ปังถูกทำลายลงกลุ่มสุเยเว่ปังก็เข้าควบคุมธุรกิจของซื่อไห่ปังอย่างลับๆวันรุ่งขึ้นหวังอินฮวาโทรหาคุณด้วยความตื่นเต้นพี่ฟานตอนนี้ครึ่งหนึ่งของเขตซีเฉิงเป็นพื้นที่ของเราแล้วปัจจุบันเราได้เข้าครอบครองร้านค้าหลายแห่งแล้วต่อไปทุกเดือนแค่เก็บเงินค่าเช่าก็มีรายได้หลายล้านคุณตอบกลับมาอย่างเยือกเย็นว่าได้พื้นที่ใหม่แล้วก็ทำธุรกิจที่ถูกต้องซะอย่าไปรังแกคนทั่วไปนะค่าคุ้มครองอะไรก็อย่าไปเก็บแล้วได้ครับพี่ฟ้านฉันจะทำตามที่พี่บอกอยู่ๆก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาเลยถามว่าเธอมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไหมหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรอพี่ฟ้านต้องการเงินจำนวนมากขนาดนี้ไปทำไมคำพูดของหวางอินฮวาเพิ่งหลุดออกจากปากก็รู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่เหมาะสมนี่ไม่ใช่พี่ฟานผมพูดมากไปแล้วเงินจำนวนมากขนาดนี้อย่างน้อยก็ต้องเก็บออมสัก หนึ่งถึงสอง ปีได้ยินคำนี้คุณรู้สึกผิดหวังไม่น้อยส่วนเหตุผลที่ต้องการเงินมากขนาดนี้แน่นอนว่ามีประโยชน์ของคุณแต่คุณกลัวว่าพวกเขาจะไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าพอแล้วช่วงนี้ผลิตแผ่นโดดเดี่ยวเพิ่มอีกหน่อยนะฉันกินไม่พอแล้วก็ถ้ำสัตว์ก็ใกล้จะหมดแล้วหวังอินฮวาใช้มือทั้งสองข้างจับไมโครโฟนพยักหน้าไม่หยุดได้ค่ะพี่ฟ้านรู้แล้วหลังเลิกเรียนซูหวานหวานยกแก้วชานมใหม่จากบนโต๊ะขึ้นมาตั้งใจจะให้เธอลองชิมรสชาติก่อนสาวเย็นชาที่มัดผมสูงทันใดนั้นก็เดินผ่านหน้าเขาไปซูหวานหวานสะดุ้งเล็กน้อยคิดในใจว่าพี่สาวคนนี้มีออร่าแข็งแกร่งมากท่ามกลางสายตาที่ประทับใจของนักเรียนหลายคนเหวินชิงหลานเดินตรงมาหาเธอเธอเหลือบมองเขาแล้วถามว่าอีกแล้วเหรอเหวินชิงหลานมองคุณในใจรู้สึกถึงความไม่เป็นจริงอย่างรุนแรงแค่ดูเหมือนนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมดาคนนี้เมื่อสามเดือนที่แล้วก่อเรื่องใหญ่ที่สำนักงานใหญ่ของชินโจอูเซียแต่กลับไม่ได้รับโทษใดๆฟังดูเหมือนเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์คุณลุกขึ้นยืนโบกมือบอกว่าไม่มีอะไรก็ฉันไปแล้วนะเวินชิงหลานรีบพูดขึ้นมาว่ามีเรื่องสัปดาห์หน้าปู่จะอายุครบแปดสิบปี อยากเชิญคุณไปเป็นแขกที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนตัลไม่ต้องเอาของขวัญมาแค่มาคนเดียวก็พอมีของอร่อยไหมมีของอร่อยฉันก็ไปแน่นอนมีก็ได้พูดจบแล้วคุณก็หันหลังเดินไปเดินผ่านข้างๆสู่ว่านว่านคุณหยิบชานมรสใหม่แกะกล่องนั้นขึ้นมาใส่หลอดเข้าไปแล้วจิบชมว่ารสบลูเบอรี่ก็อร่อยดีนะเดินทางมาถึงหน้าประตูโรงเรียนรถออดี้ของเชียวจิงจอดอยู่ริมถนนเปิดประตูรถแล้วนั่งลงในที่นั่งข้างคนขับที่เบาะหลังของรถซูยอนและกังตังกำลังคุยกันอยู่เห็นเธอขึ้นรถมากังตังทักทายอย่างอบอุ่นส่วนซูยอนหันหน้าออกไปทำหน้าบึ้งชอจินที่กำลังขับรถพูดว่าเสี่ยวฟานวันนี้เราไปกินข้าวที่บ้านชออีเธอยังไม่เคยไปใช่ไหมคุณพยักหน้าใช่แล้ววิลล่าสวนกุหลาบเป็นเพียงที่ซูจิงแชนซื้อเพื่อความสะดวกของลูกสาวในการไปโรงเรียนคู่สามีภรรยาไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่เป็นประจำพวกเขามีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองชีเฮาจึงถามด้วยรอยยิ้มว่าอยากกินอะไรชีเฮายี่ให้แม่บ้านไปเตรียมคุณไม่เกรงใจเลยและสั่งชื่ออาหารกุ้งมังกรและเนื้อวัวออสเตรเลียปูราชาหอยเป๋าฮื้อเม่นทะเลฟัวเทียวความเงียบฉับพลันเกิดขึ้นในรถไม่นานรถก็วงเวียนไปมาและมาถึงอพาร์ตเมนต์หรูวูลินแมนชั่นในใจกลางเมือง
Wulin Mansion.
เป็นหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ที่หรูหราที่สุดในชินโจด้านซ้ายติดกับทะเลสาบซีซีด้านขวาติดกับคลองใหญ่แบบบ้านที่เล็กที่สุดก็ขายได้ราคา ห้าสิบต่อหกสิบ ล้านบาทส่วนที่ซูจิงแชนและเชียวจิงอาศัยอยู่เป็นแบบบ้านขนาดห้าร้อยตารางเมตรการตกแต่งไม่ได้หรูหราอย่างที่คิดแต่กลับให้ความรู้สึกของชีวิตที่อบอุ่นบนโต๊ะอาหารซูจิงแชนพูดด้วยรอยยิ้มว่าสัปดาห์หน้าเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุแปดสิบปีของท่านเวนเขาจองโรงแรมทาวหัวหยวนทั้งหลังและจัดงานเลี้ยงต้อนรับตระกูลใหญ่ๆในชินโจวทั้งหมดคุณก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่าคุณอาชูที่คุณพูดถึงคุณปู่เวิร์นคนนั้นชื่อเวิร์นเยี่ยนหรือเปล่าเวิร์นเยียนชูสุยานก็ตอบกลับมาทันทีว่าคุณไม่ไปอยู่แล้วจะมาสอบถามอะไรนักหนาใครบอกว่าฉันไม่ไปเธอไปไม่ได้หรอกโอเคโอเคกินข้าวเถอะซูจิงแชนหมดทางสู้จึงขัดจังหวะคู่คู่นี้บ่ายนี้ไม่มีเรียนหลังจากกินข้าวเสร็จซูชูยันและจงแทงตัดสินใจไปเดินเล่นที่ตึกชินโจจงแทงอยากจะชวนเยแฟนไปด้วยให้คุณเป็นแรงงานมนุษย์แต่คุณปฏิเสธอย่างไม่ใยดีคุณกลับมาที่ชุมชนโรสกาเด่นเพียงลำพังแต่ระหว่างทางคุณพบว่ามีคนสองคนที่ดูน่าสงสัยกำลังใช้กล้องส่องทางไกลสอดส่องสถานการณ์ในบ้านมือสังหารทั้งสองพบคุณรีบหดหัวเข้าไปในแถบสีเขียวไม่นานนักก็เห็นคุณจูงสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดออกมามือสังหารทั้งสองรีบตามมาใกล้กับสวนกุหลาบกรีนซิตี้มีพื้นที่รกร้างกว้างใหญ่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเต็มไปด้วยหญ้าสูงถึงเอวคุณวางแผนจะทำที่นี่ทดสอบความสามารถในการต่อสู้ของมังกรดำคุณถอดปลอกคอของมังกรดำออกใช้มือลูบหัวของมันแล้วชี้ไปที่มังกรดำข้างหลังมีสองคนที่ตามมาติดๆไปจัดการพวกเขามังกรดำยกหัวขึ้นตอบรับสายตาที่เฉียบคมจับจ้องไปที่นักฆ่าสองคนในพุ่มหญ้ามือสังหารคนหนึ่งมองไปข้างหน้าด้วยความสงสัยถามเหล่าเหยียนทำไมฉันรู้สึกว่าเขาพบเราแล้วส่วนอีกคนหนึ่งวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเปิดเผยตัวเองและวิ่งไปอย่างเร็วแต่ทั้งสองคนที่ถูกส่งมาโดยองค์กรเพื่อสังเกตการเป็นมือสังหารระดับ สี่จนถึงวินาทีสุดท้ายก็ไม่เคยคิดว่าสุนัขตัวหนึ่งจะวิ่งได้เร็วขนาดนี้เพราะมังกรดำถูกคุณให้กินเลือดเกือบร้อยเม็ดร่างกายของมันแข็งแกร่งเทียบเท่านักเต้นระดับสูงบนผืนดินที่รกร้างราวกับมีสายฟ้าดำพุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วมือสังหารสองคนถูกมังกรดำโจมตีร่างกายของพวกเขาสั่นกระตุกด้วยความหวาดกลัวมองดูคนที่เดินมาอย่างช้าๆอย่าให้มือสังหารคนหนึ่งพยายามดิ้นรนที่จะคลานหนีเห็นมังกรดำยกขาหมาขึ้นมาตบที่ขาของเขาเสียงกระดูกหักดังขึ้นตอนนั้นคุณหมอบอยู่บนพื้นถามด้วยความสนใจว่าใครส่งพวกคุณมา